ไปพี่น้องที่พาปั่นจักรยานไปซื้อของ ไปซื้อของไปซื้อของ ปั่นจักรยานไปซื้ออัน อัน โอ้ยฝนก็ตก ฝนตกจ้ะ ก็เลยจะปั่นจักรยานไปซื้ออัน ของมาเฮ็ดสลัดให้พ่อใหญ่กินมื้อแลงคริสต์มาสเนาะ มื้อแลง สวัสดีวันคริสต์มาสนะจ๊ะ ก็ เอาแล้วค่อยก็ได้เอากระเป๋าเงินมานำบ่ ค่อยกระเป๋าลืมบ่ล่ะบ่ลืมนะ ขึ้นรถก็ต้องค่อยๆขึ้นพี่น้องเพราะว่ามันปวดขา สวัสดีสวัสดี สวัสดีพี่น้องป้องไป เย็นมือจ่อยๆเลยพี่น้อง อันปั่นจักรยานไปซื้อของพี่น้อง ฝนตกจ้า ฝนตกฝนตก กับอากาศเย็นๆอู้หนาวมึงมือแข็งแล้วเริ่ม มือเริ่ม แดงแล้ว หนาว เดี๋ยวปิดหมวกก่อนเด้อ เดี๋ยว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  รถมาน้ำกลน ยากตัว อัน ฝนมันตกพี่น้อง หมวกกะอัน หมวกก็บ่ค่อยอยู่ดอกเวลาโดนลมมามันก็ปลิวแหม เวลาลมพัดน่ะ เวลาเราถีบจั่งซี้ มันต้องได้จับหมวกไว้จั่งซี้แหม <laughs> โอ้ย หนาวปานใดก็ต้องได้ออกพี่น้อง ขอบมันนั่น มันก็บ่ไกลบ้านดอกพี่น้อง มันอยู่อั่นถีบจักรยานไปก็ประมาณจักสองกิโลนี่ล่ะ เออ ก็เลยอั่น ก็เลยถีบจักรยานเอาจ้า บ่อั่น บ่ให้เขามาส่งบ่ให้เขาพาไป มันมันมันบ่ไกลบ้าน ก็อดซาเอาพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะ มาอยู่บ้านเขาเมืองเขาก็อดซาเอาซั่นตั่ว กดไฟแดงพี่น้อง รอไฟ รอไฟเขียว อ้าวไฟเขียวแล้ว ไปได้ กะ นี่แหละ กะปั่น จักรยานไปเอา โอ้ยหนาว พวกฝรั่งมันก็อั่น มันก็มีหมวกอยู่แต่ว่าเวลาใส่หมวกแล้วมันปลิวลงน่ะพี่น้อง เข้าใจวะ มันต้องมันมันต้องยัด มันต้องดึง มัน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  เนี่ยมันต้องยัด ยัดข้าง ยัดข้างบ่ให้หมวกมันปลิวเพราะอั่น เพราะมันบ่อั่น หัวบ่เปียกผมบ่เปียกนะเออ อู้แต่ว่าเย็นมือ บ่ได้ใส่ถุงมือ เบิ่งเย็นจนมือแดงอ่ะพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ มือแดงอ่ะนั่นน่ะ หนาวบ่หนาว เย็นจนมือแดง ขนาดปั่นมายังบ่ทันพอสิบนาทีเลยเนี่ยมือแดง หนาว พี่น้องรอไฟแดงกัน ฝนก็ตก ฝนก็ตก ถ้าหิมะตกลงมาเลยมันก็บ่เท่าใดเด้พี่น้อง มันก็บ่ส่ำกับหนาวเด้ฝนตก ฝนตกแบบซี้กับหิมะตก มันดีกว่าที่ว่ามันติดลบแล้วแบบว่า ติดลบแล้วต้นไม้แข็ง เด้พี่น้อง ถามว่ามันดีตรงใด อันที่ว่ามันติดลบต้นไม้แข็งที่ว่าฝนบ่ตกน่ะ มันเฮ็ดให้ถนนมื่นพี่น้อง แล้วมันเย็นแบบชนิดว่ามันเย็นเข้าไปในขั้วหัวใจเลยเด้ ถึงแล้ว เปียกเลย เปียกเปียกเปียก เปียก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  โอ้ยฮอดแล้วจ้ะ ฮอดแล้วฮอดแล้วโอ้ยมึงหน้าข่อยแดงเลยพี่น้อง หน้าแดงเลย ฮอดแล้ว หน้าแดงจึ้งๆเลย มือแดง แดง